สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวน้ำอ้อยแดงกอม คุณครูประจำฐาน ชมรคคาเฟ่ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณสุดาเหมหงส์ค่ะ เป็นคุณครูประจำฐาน ช.ม.ร. ค คาเฟ่ค่ะ ค่ะ ฐาน ช.ม.ร. ค คาเฟ่นะคะ เกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ ก็จากการที่โรงเรียนของเรานะคะ มี ช.ม.ร. ค คาเฟ่อยู่แล้วนะคะ แล้วก็การจัดกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้นะคะ ก็ได้ให้นักเรียนเนี่ยเลือกกิจกรรมที่นักเรียนสนใจแล้วก็ถนัดนะคะ แล้วก็นักเรียนก็ได้เข้ามาในกิจกรรมลดเวลาเรียนของฐานเรานะคะ เพื่อที่จะได้ มาปรึกษาคุณครู คุณครูน้ำอ้อยกับคุณครูณสุดานะคะ ว่าอยากจะทำเมนูง่ายๆที่นักเรียนสามารถทำได้นะคะ เดี๋ยวในส่วนของกิจกรรมการเรียนรู้เดี๋ยวให้คุณครูน้ำอ้อยเป็นคนอธิบายค่ะ
ในส่วนของกิจกรรมฐานในฐานการเรียนรู้ของเรานะคะ ก็จะเป็นเมนูที่เด็กๆสนใจที่จะรับประทาน ในฐานของเรานะคะก็จะมีสอนให้เด็กๆทำเอ่อนมบุกสุขใจก็จะมีนมเผือก นมสดโกโก้ แล้วก็นมแคนตาลูปค่ะ
ค่ะ แล้วก็ในส่วนของเมนูที่เป็นเมนูพิเศษของเรานะคะ ที่คุณครูน้ำอ้อยได้ทำงานฝึกสอนนักเรียนก็คือเมนูโนโนดนะคะ เป็นการนำน้ำตาลสดแล้วก็ฝึกให้นักเรียนฝึกชงอเมริกาโน่นะคะ เป็นเมนูที่มีความลงตัวหอมหวานอร่อยนะคะ แล้วก็เมื่อนักเรียนเรียนฐานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีการ พูดคุยเกี่ยวกับ พูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเกี่ยวกับคุณครูแล้วก็นักเรียนแล้วก็มีการถอดบทเรียนกันนะคะในส่วนของการถอดบทเรียนเราก็จะมีหลังจากที่ถอดบทเรียนแล้ว เราก็จะมีการสรุปความรู้ว่านักเรียนได้เรียนอะไรจากฐานนี้นะคะ จากการทำกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ในฐาน ช.ม.ร. ค คาเฟ่นะคะ ก็ทำให้นักเรียนเนี่ยได้ฝึกฝึกประสบการณ์ในการทำกิจกรรมที่นักเรียนสนใจ อย่างเช่นเมนูเครื่องดื่มเครื่องดื่มต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอิตาเลียนโซดา นมบุกสุขใจ โนโนดนะคะเพื่อให้นักเรียนเนี่ยส่งเสริมให้นักเรียนมีรายได้ระหว่างเรียนนะเพื่อให้นักเรียนมีจิตสำนึกที่ดีตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยค่ะ แล้วก็ฐานของเรานะคะ ก็นักเรียนเนี่ยก็ได้นำความรู้เนี่ยสามารถไปประกอบอาชีพในอนาคตต่อไปได้ค่ะ